เห็ดเผาะมาใหม่ๆพี่น้อง มาใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องเห็ดเผาะอุ้ยขาวจุนพูนกินพีนเห็ดเผาะ เอานั่นละ นี่มีจักร้อยนี่โอ้มี50 บาท
จะได้ขาย
นี่เอาถุงนี่ลูกเอาถุงนี่ มาใหม่ๆเด้อพี่น้องมาได้สองมือเอามาขายเลย เฮ้ยมันไหม มันก็เห็ดเผาะเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง
ร้อยเดียวก็ขาย
ถุงละ100พี่น้องถุงหนึ่งก็5 โลมั้ง
10 บาท
ถูก10 โลใช่ไหมถุงหนึ่ง10 โลพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันที่8เด้อพี่น้อง8วันที่8วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง8 กันยายนพี่น้อง2567เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง เช้าๆมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ เป็นลมๆพี่น้อง เป็น ตอนนี้ก็6 โมงกว่า เบิ่งเฮาไปติดตามมาเฮาสิมีหยัง ให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ไปค้าไปขายแหน่เฮาไปติดตามเบิ่งของช่วงนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องแต่ก็มีเกือบทุกอย่างแต่บ่ค่อยหลายเด้อ ไปเฮาไปติดตามเบิ่งพี่น้องเนื้อมันนี่โลเท่าไหร่ มันถุง โล35โล35โอ้ พี่น้องเห็ดอันนี้พี่น้องเห็ดละโงกอุ้ย อุ้ยโลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
250จ้ะ
เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดเผาะตัวนี้แม่ เห็ดเผาะตัวพี่น้อง กลอย ร้อยนี่ถุงละ100เด้อพี่น้องโลละ10 บาทเนาะ นี่ กอยกำลังเอาลงพี่น้องกอย ช่วงนี้มันก็สิฮอตสิฮิตเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิมาหลายเนี่ยมันเทียนนะพี่น้องมันเทียนมันเทียน มันเทียนเป็นหวายเนาะพี่น้องเป็นหวายเป็นมันเทียนเป็นกอย หวายเนาะพี่น้องย่างเลยครับ มันเทียน35เลยพี่น้อง ตรงนี้ก็ตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตน หอยตั๊ก แม่เป้ง กินูน เขียดตายพี่น้องเขียดเป็นปลารดเนาะพี่น้อง ปลารดแล้วก็หอยหลายพี่น้องนี่มีแต่หอยเลยพี่น้องคนขนมามีแต่หอยเลยหอยล้วนๆเลย นี่หอยพี่น้องรถหอยรถหอย ปลาพี่น้องปลานาง ปลานางปลารด เขียด เขียดพี่น้องเขียด มื้อนี้บรรยากาศทั่วไปคนก็ลุมลำลุมลำอยู่พี่น้อง มันจากคำคึมเนาะพี่น้องเนาะคนลุมลำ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  อันนี้ก็ปลาเสียมเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเสียม ปลารดพี่น้องปลารด กบ กบ ตะแตนพี่น้องตั๊กแตนตั๊กแตน หมักสมอ อ๋อเต็มรถเลยพี่น้องกันนี่ น้ำมันพี่น้อง เฮ็ดเฉพาะออกหุ่นใหม่พี่น้องออกหุ่นใหม่ ออกรุ่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้องมันตัวนี้35อ่อนๆเลยมันเทียน กอยโลละ10 บาทถุงละ100 บาทพี่น้อง นี่ก็เป็น ดักแด้จักจั่น ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตน
អានេះខាងហ្នឹង បានមកបងជួយដើមទៅ គឺ1គីឡូ
บกพี่น้อง แมงดา อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเปิดทุกมื้อ การค้าการขายตลาดช่องจอมนะผู้ใดอยากค้าอยากขายบ่มีแนวทางการค้าการขายพี่น้อง แต่แม่ค้าผู้งามๆจังซี่เพิ่นก็เว้าไทยได้เนาะพี่น้องเนาะตลาดช่องจอมเนาะพี่น้อง อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เปิดซุมื้อตอนเช้า6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าพี่น้องมาที่สวยบ่พอเลยพี่น้อง มาสอบถามราคาเบิ่งผู้ใดอยากเอาไปค้าไปขายของก็มีประมาณนี้พี่น้องช่วงนี้ก็มีตั๊กแตนมีเห็ดเผาะเอาไม้มันเนาะพี่น้อง เป็นมัน เป็นหอยพี่น้อง ปลาก็มีแน่ เป็นตั๊กแตนพี่น้อง เงินก้อยก็สิถือแน่นอนพี่น้องตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้องแวะเข้ามา มึง นี่ก็เป็นกบ เป็นปลาโลด เป็นหอย เป็นบักขอเนาะพี่น้องโอ้บักสมอ เป็นแม่ สมอเป็นแม่ ดักแด้จักจั่นเนาะพี่น้องตรวจ ตั๊กแตน เห็ดขม เห็ดเผาะมาใหม่ๆพี่น้อง มาใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องเห็ดเผาะอุ้ยขาวจุนพูนกินปีนเห็ดเผาะ เอานั่นละ นี่มีจักร้อยนี่โอ้มี50 บาท
จะไปขาย
นี่เอาถุงนี่ลูกเอาถุงนี่ มาใหม่ๆเด้อพี่น้องมาได้สองมือเอามาขายเลย เฮ้ยมันไหม มันกับเห็ดเผาะเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง มื้อนี้ของกับประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่ตลาดช่องจอมเนาะ ไม่มีใช่ไหม ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบ้าบันแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ